นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
คนรุ่นใหม่จริงใจอาสาอยากเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านหูงานหูหน้าที่นำสิ่งดีๆมาพัฒนาบ้านเฮาโปรดเลือกนายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งเป็นสบตบ้านโนนหมู่สองโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านโนนหมู่ที่สองที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงแลงเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโนนหมู่ที่สองโปรดเลือกนายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งเป็นสบตบ้านโนนหมู่สองโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองคนรุ่นใหม่คนติดดินใส่ง่ายสอบซอยงานวัดงานสังคมจบปวสสร้างยนต์เทคนิคขอนแก่นมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนร่วมเป็นที่ตั้งหูงานหูพื้นที่หูปัญหาขออาสารับใส่พร้อมเหตุงานทันทีมีทุกร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลบ้านโนนหมู่สองโปรดเลือกนายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งเป็นสบตบ้านโนนหมู่สองโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
บ่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพ่อแม่พี่น้องประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาตำบลบ้านโนนหมู่ที่สองทำงานติดดินหูงานหูหน้าที่หูพื้นที่มีประสบการณ์เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลบ้านโนนหมู่ที่สองให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางหูงานหูพื้นที่หูปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนโปรดเลือกนายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งเป็นสบตบ้านโนนหมู่สองโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนอยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและซอยกันสนับสนุนเลือกนายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งเป็นสบตบ้านโนนหมู่ที่สองโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง นายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งเป็นคนดีมีความหูมีความสามารถมีคุณธรรมขออาสาขอโอกาสได้รับใส่พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมเหตุงานทันทีมีทุกร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงแลงขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโนนหมู่ที่สองโปรดเลือกนายศักดิ์นรินทร์โนนทิ้งหรือแบ่งโปรดกาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคู่หากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเด้อพ่อแม่พี่น้อง